เมื่อคุณจักรีวัชร์ วิวัชรวงศ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งประสูติแต่คุณสุจาริณีวิวัชรวงศ์ได้ออกมาทำคลิปที่สำคัญเปิดเผยถึงความในใจเกี่ยวกับแผลที่ต้นคอของเขานั้น ว่าเขายังคงเก็บมันเอาไว้ทำไม อีกทั้งเขายังได้ออกมาให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยทุกคนให้ฟังเรื่องราวของเขาเอาไว้เป็นตัวอย่างเพื่อเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตอีกด้วยซึ่งก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวและความทรงจำที่ดีไม่ใช่น้อย และจากอดีตที่ผ่านมาเขาก็ได้ผ่านอะไรมาอย่างมากมายรวมไปถึงการผ่าตัดใหญ่อีกด้วยผนวกกับโรคประจำตัวที่คุณจักรีวัชรจะต้องเผชิญมาตลอดตั้งแต่ตอนที่เขานั้นมีอายุเพียงแค่ 13 ปี โดยในวันนี้เขาได้ออกมาเปิดเผยถึงความในใจถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดและอยากจะให้ทุกๆคนมีความเข้าใจที่ถูกต้อง และให้ความเป็นธรรมกับคุณจักรีวัชรอีกด้วย ว่าตัวของเขานั้นไม่ได้เป็นโรคมะเร็งแต่อย่างใด ได้โปรดอย่าเข้าใจกันแบบผิดๆซึ่งแท้จริงแล้วตัวของคุณจักรีวัชรนั้นเขาเป็นแค่เนื้องอกซึ่งไม่ได้ถึงขั้นกับรุนแรงแต่อย่างใด และอยากจะให้สังคมเข้าใจกันเสียใหม่ได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย โดยเพื่อเป็นการยืนยันถึงความถูกต้องและชัดเจนข้าพเจ้าได้มีคลิปเสียงบางช่วงบางตอนที่เขาได้ออกมาเปิดเผยถึงความในใจ ที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อนดังนี้
<coughs> ก่อนอื่นนะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าผมเริ่มอยากจะเป็นหมอตั้งแต่อายุประมาณสัก13นะครับตอนอายุ13เป็นครั้งแรกที่ผมผ่าตัดนะครับผ่าตัดที่คอตรงนี้ผมมีเนื้องอกนะครับแล้วก็ หลายๆคนถามผมนะครับว่า แผลเป็นตรงนี้เนี่ยที่คอของผมเนี่ย ทำไมไม่ทำอะไรให้แผลมันยุบลงแล้วผมต้องบอกก่อนผมชอบแผลเป็นตรงนี้นะครับ ตอนผมดูกระจกตัวเองเนี่ยมันเป็น reminder หรือเป็น สิ่งที่เตือนสติผมตลอดว่าเนี่ย ว่าชีวิตของเราเนี่ยมัน fragile เราต้องทำที่ดีที่สุดที่ได้ในชีวิตของเรานะครับตอนผมดูเนี่ยผมจะคือว่าเมื่อก่อนผมเคยผ่าตัดใหญ่หลายครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องตอนเวลาที่เราอยู่ในโลกเนี่ยเราต้องทำที่ดีที่สุดที่เราทำได้ทำสุดฝีมือของเราเพราะฉะนั้นผมชอบ scar ที่คอของผมนะครับแต่ว่าตอนที่ผมผ่าตัดอันนี้ผมผ่าตัดมาสัก3 ครั้งที่คอนะครับแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยที่ผมผ่าตัดเนี่ย ผมอายุ13นะครับ แล้วก็ผมมีเนื้องอกตอนนั้นเนื้อที่คอเนี่ยมันใหญ่มากมีเนื้องอกที่คอนะครับและอย่างต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับ It's not cancer ผมไม่ได้เป็นมะเร็ง tumor เนื้องอกกับมะเร็งนี่มันแตกต่างกันนะครับแต่ผมเห็น <laughs> ในอินเทอร์เน็ตหรือ YouTube หลายช่องเนี่ย เขาชอบเขียนเพราะเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายกำลังจะตายแล้วอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะครับ ผมแข็งแรงผมมีทรีทเมนต์แล้วก็ ผมไม่ได้เป็นมะเร็ง <laughs> แล้วก็หลังๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามี รู้สึก YouTube ช่องหนึ่งเนี่ย เขาเอาวิดีโอ ที่ผมสวดมนต์ตอน New Year มาลงแล้วก็บอกผมเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายคือผมไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับแล้วก็YouTube ต่างๆที่เอาวิดีโอผมไปเนี่ยผมไม่มีปัญหาเลยนะครับผมให้เอาไปผมอนุญาตให้เอาวิดีโอผมไปด้วยซ้ำแต่ผมขออย่างเดียวคือ อย่าเขียน title ที่ผิดๆอย่าเขียน title ที่ misleading หรือไม่จริงหรือ title ที่เป็น มีผลกระทบกับตัวผมนะครับ เพราะว่าเนี่ย <coughs> ถ้าจะเอา YouTube วิดีโอของผมไป ทำอะไรต่างๆเนี่ยผมให้นะครับแล้วก็ถ้าจะเอาวิดีโอของผมไป ท่านเอาวิดีโอของผมไปทำเงินเป็น monetize ผมก็อนุญาตนะครับแต่อย่างน้อย แฟร์กับผมหน่อยอย่างน้อยอย่าเขียน misleading title ผมเป็นมะเร็งผมกำลังจะตายอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเราต้องแฟร์ซึ่งกันและกันใช่ไหมสังคมต้องมี fairness ใช่ไหมครับผมไม่เคยทำอะไรท่านผมไม่เคยทำอะไรใครผมไม่เคยทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่าทำให้ผมเดือดร้อนครับอันนี้ผมขอแค่นี้นะครับแล้วก็ ใช่ผมไม่ได้เป็นมะเร็งโอเคตอนนี้กลับมาเรื่องเดิมนะครับ ตอนนั้นอายุ13ครับผมอายุ13แล้วก็ผมเห็นเนื้องอกที่คอของผมใหญ่มาก แล้วก็ <coughs> ผมไปหาหมอนะครับหมอก็ทำ imaging study กับคอผม เราเห็นว่ามีเนื้องอกกำลังที่เขาบอกว่าเนื้องอกกำลังทับเส้นเลือดอยู่เส้นเลือดเส้นหนึ่งที่เราเรียกว่า vertebral artery ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องอะไรผมเป็นเด็กผมไม่รู้เรื่องการแพทย์แต่ว่า vertebral artery เนี่ยเป็นเส้นเลือดที่เป็นเล็กๆที่ไปเลี้ยงสมองเรานะครับแต่ว่า มันไม่ใช่เส้นเลือดอันเดียวที่ไปเลี้ยงสมองเราใช่ไหมครับมันมี carotid common carotid สวัสดีครับมีแฟนผม สวัสดีครับ มี เลือด common carotid อันใหญ่ๆ สองด้านที่ไปเลี้ยงสมองเอาเลือดไปเลี้ยงสมองเยอะมากใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นหมอเขาก็บอกว่า เราพยายามจะ save เส้นเลือด vertebral ของผมให้ได้แต่ว่าถ้าต้องตัดเส้นเลือดนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะมี carotid ไปเลี้ยงสมองอยู่แล้วก็ เนื้องอกตรงนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยมันทับ Nerve recurrent laryngeal nerve นะครับ recurrent laryngeal nerve นี่เป็น nerve เป็น branch ของ vagus nerve ตอนนี้ท่านดูแล้วจากวิดีโอที่แล้วใช่ไหมครับ vagus nerve เนี่ยคือ cranial nerve 6ใช่ไหมครับ cranial nerve 6มี branch อันหนึ่ง ที่เราเรียกว่า recurrent laryngeal nerve แล้ว recurrent laryngeal nerve เนี่ย มันจะมาที่ voice box ของเราคือเสียงของเราใช่ไหมครับเพราะตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเนี่ยที่เขาเห็นคอของผมใหญ่เนี่ยแล้วมีเนื้องอกทับ เส้นเลือด vertebral ของผม แล้วก็เนื้องอกทับ recurrent laryngeal nerve ของผมเขากลัวเนี่ยผมจะมีเสียงเขากลัวผมจะมีปัญหากับเสียงนะครับ <coughs> แล้วตอนนั้นหมอเขาก็ผ่าตัดผมนะครับ ผ่าตัดผมแล้วก็หลังจากนั้นตอนผม recover เนี่ยผมจำได้ที่ห้องผมอยู่ในห้อง ICU ผมนอน ไม่รู้เรื่องเป็นเด็กนะ13ขวบ แล้วก็ พยาบาลเขาก็บอกผมว่าเนี่ยหมอคนนี้เขาแบบ ผ่าตัดผมดีมากคล้ายๆกับช่วยชีวิตผมไว้ใช่ไหมครับ แล้วพอตอนนั้นนะผมก็รู้สึก inspired เลย ผมรู้สึกแบบ inspired มากที่ผมอยากจะเป็นหมอ ผมอยากจะช่วยชีวิตคนเหมือนหมอคนนั้น แล้วก็ตอนหมอคนนั้นก็เดินไปเดินมาแล้วก็ใส่ white gown ใช่ไหมครับ ตอนผมเห็น white gown ของหมอตอนนั้นน่ะผมคิดว่าแบบเป็นแบบ Superman cape นะครับ white gown นี่เป็นแบบ superhero cape ของที่หมอมี แล้วตอนนั้นเนี่ยผมคิดในหัวตลอดเลย ผมอยากจะเป็นหมอ ผมอยากช่วยชีวิตคน ผมอยากจะรับใช้สังคมเป็นหมอตอนนั้นนะครับ แล้วก็ จริงๆหมอคนนั้นกับผมตอนนี้เราก็ keep in contact กันตลอดนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เรากลายเป็นเพื่อนเพื่อนกันแล้วแล้วก็เพื่อนร่วมงานกันด้วย แล้วหมอท่านนั้นกับผมเนี่ยเราไปโรงเรียน medical school เดียวกันนะครับ แต่ว่า คนละสมัยกันเขาไปก่อนผมไปหลังมาก แล้วก็อันนี้ คือเรื่อง ราวที่ inspire ผมอยากจะเป็นหมอตอนผมเด็กนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกเนี่ย การเป็นหมอนี่มันยากมากนะครับ มันต้องมี dedication หลายอย่าง ซึ่ง การที่จะเตรียมเข้าเรียนหมอนี่เป็นเรื่องที่ยาวที่ผมจะบอกคราวหน้าแล้วกันนะครับ แต่ผมอยากจะบอกนะครับว่า ตอนเด็กๆนี่ผมใช่ผมมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพมากตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็ถ้าตัวผมเนี่ย เป็นหมอได้ ตัวผมเรียนจบหมอได้นะครับ ท่านก็ต้องทำได้ดีกว่าผมนะครับ เพราะท่านไม่มี excuse อะไรเลยใช่ไหมครับ ท่านสุขภาพดี ท่านแข็งแรง ท่านไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อย ท่านไม่ต้องทำเอ็กซเรย์ท่านไม่ต้องผ่าตัดบ่อยเหมือนผมตอนเด็กๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมเป็นหมอได้ ถ้าผมเรียนหมอสำเร็จ เป็นหมอสำเร็จเนี่ย ท่านก็ต้องทำได้ดีกว่าผมนะครับ จริงๆแล้วนะครับ หลายๆ กรณีหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ตอนผมเห็นคนที่สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงเนี่ย แล้วเขาขี้เกียจ เขาไม่ทำงาน เขาไม่ ไม่มี motivation ไม่มีอะไรเนี่ยมันทำให้ผมโกรธนะครับ ผมทำให้ผมโกรธเพราะว่าเขาร่างกายดีเขา ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้อง ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยแต่เขา แบบเสียโอกาสเขา squander opportunity ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะเตือนท่านว่าท่านเนี่ยสุขภาพดีท่านเนี่ย มีทุกอย่าง แล้วก็ตอนทำทุกอย่างเนี่ยขอให้ทำที่ดีสุดนะครับคิดถึงผมนะครับ แม้แต่ผมสุขภาพไม่ดีผมมาถึงขนาดนี้ได้เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยทุกท่านเนี่ยที่สุขภาพดีต้องดีกว่าผมให้ได้นะครับ ก็ <coughs> นี่เป็นเรื่องที่ผมอยากจะแชร์นะครับแล้วก็คราวหน้าตอนเราคุยกันเนี่ย ผมจะอธิบายว่าการเข้าโรงเรียนหมอเป็นยังไงแล้วก็ผมต้องเรียนยังไงบ้างผมต้อง plan ยังไงบ้างตอนอยู่ใน medical school แล้วก็โรงเรียนหมอในอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วมัน8 ปีนะครับเพราะว่าเราต้องมีปริญญาตรีก่อนที่เราจะ apply ไปโรงเรียนหมอเพราะฉะนั้นปริญญาตรี4 ปีแล้วก็โรงเรียนหมออีก4 ปีนะครับ เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างสนุกนะครับแต่ว่าอันนี้ไว้คราวหน้าก่อนแล้วกัน ก็โอเคครับท่านทุกท่าน ผมก็ มีความสนุกสนานที่ได้มาทักทายกับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างดึกแล้วที่เมืองไทยก็ขอให้ ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับแล้วก็ ไม่ต้องมี อย่ากังวลมากนะครับอย่ากังวลมากเกี่ยวกับโอมิครอนผมรู้หลายๆท่านมี anxiety มีการวิตกกังวลมี depression ก็ เราก็มีซึ่งกันและกันนะครับ ตอนเรารู้สึก lonely เรา depressed เนี่ยเราก็มีเพื่อนเราก็มีครอบครัวแล้วก็ ผมก็อยู่ข้างๆท่านตลอดถ้ามีอะไรก็ message มาถ้ามีอะไรก็ เราคุยกันได้นะครับผ่านไลฟ์ผ่านอะไรพวกนี้ท่านไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับช่วงที่เรามี pandemic หรือช่วงที่เรา มีโควิดนะครับโอเคนะครับ ไว้คุยกันทีหลังนะครับสวัสดีนะครับ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นคำพูดในใจจากคุณจักรีวัชร์ วิวัชรวงศ์ที่หลายๆคนได้ฟังแล้วก็คงจะรู้สึกใจชื้น และมีกำลังใจขึ้นมาบ้างซึ่งไม่มากก็น้อยและทุกคนจะได้เข้าใจว่าคุณจักรีวัชร์นั้นเขายังคงมีความห่วงใยพี่น้องชาวไทยทุกคนอยู่เสมอ และมีความหวังดีให้ตลอดมา อีกทั้งคุณจักรีวัชร์เขายังได้ทำช่อง YouTube ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่สำคัญและเป็นประโยชน์อย่างมากมายอีกด้วยซึ่งถ้าใครอยากฟังข้อมูลเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องและถ้าหากใครมีประเด็นข้อมูลเกี่ยวกับการแพทย์หรืออยากจะส่งข้อความพูดคุยไป เมื่อคุณจักรีวัชร์ วิวัชรวงศ์